ชาวฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ เขาฝึกแม้จะกินยาพิษแข่งกันเขาก็ฝึกแข่ง เขาฝึกปราณายามะ แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อเกิดสติปัญญาทำลายอาสวะกิเลสเขาฝึกลมหายใจนี่ให้มีกำลัง หยุดหายใจนานๆเอาไปฝังดินแข่งกันเขาก็เอา เริ่มต้นตั้งแต่สัญญมะธัมเมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สำรวมใจจากอารมณ์ทั้งห้าเริ่ม ต่อมาสู่การข่มใจ จากข่มใจแล้วเขาก็มาฝึก อาสนะ คือฝึกท่านั่ง นั่งขัดสมาธิหัด ไดมอนด์พอเชอร์เอาเอาเอาขามาขัดกัน เขาหัดอันนี้เป็นนักเลงสมาธิในอินเดียพวกฮินดูโบราณ เขาเอาขาของเขาเนี่ยมาขัดกัน เขาจะเอาขาเขาขัดกัน พวกเรา ไม่ได้ฝึกนี่จะไม่รู้เขาฝึกนี่ขาหักขาหักอย่างอาตมานี่ก็ฝึกได้นะฝึกเอามาหัดทับเข้าอย่างเงี้ย ตัวนี้เมื่อเวลามันเป็นสมาธินี่ มันไม่ล้มหลับแล้วมันก็ไม่ล้มไปไหนก็ไม่ล้ม เขาฝึกอย่างนี้เขาเรียกฝึกอาสนะฝึกท่านั่ง จากนั้นเขาก็มาฝึกลมปราณปราณายามะ หายใจเข้ายาวๆลึกๆหยุดเอาไว้ดันเข้าไปทั่วร่างกาย ไม่พอดันเข้าไป หลังจากนั้นก็หยุด ให้ที่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงอะไรกันตาม ช่องว่างของร่างกายหัดหยุดอยู่นานๆปล่อยออกมาหาดไปอย่างนั้นจนนานๆค่อยหายใจทีหนึ่ง เอาไปเอามาก็ หยุดหายใจไปได้นานๆพอเกิดอะไรกระทบกระเทือนทางกายทางจิตเขาก็ กลับมาดูลมหายใจเขาเฉยนิ่งอยู่ตรงนี้ กินยาพิษแข่งกันก็ไม่เป็นไรเขาฝึกไปทางนั้นแต่เขาไม่ได้ฝึกไปเพื่อจะปราบกิเลส หลังจากฝึกลมแล้วทีนี้เขาก็จะไปฝึกเพ่ง ฝึกเพ่งอันใดอันหนึ่ง เพ่งดินให้มันติดหูติดตาเพ่งน้ำให้มัน ติดตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นโดยอาศัยปรับตัวนี้ให้มันจบแล้ว ปรัตยาหานะ ต่อมาก็ทยานะให้มันเข้มข้นเข้าไปอีกเพ่งจนเกิดไฟลุกวาบ เพ่งจนเกิดน้ำเห็นดินเป็นน้ำเหยียบเป๊กลงไปเป็นโคลนเป็นตม อาศัยกำลังจิต เพราะฉะนั้นเราเห็นรอยเท้าอยู่ตามภูตามผา บางทีรอยเท้าคนเนี่ยเมื่อสัก สิบวันนี้ก็ลงหนังสือพิมพ์มาแล้ว จังหวัด กาฬสินธุ์ ว่าเห็นรอยเท้าคนโบราณยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร อำเภอเขาวงที่ใกล้ๆน้ำตกตาดทอง คนถ้ารองถ้ารอยเท้ายาวตั้ง จะเจ็ดสิบเซน เหยียบอยู่ในแผ่นหิน คนแค่แค่รองเท้าแค่เท้าเจ็ดสิบเซนนี่มันจะไปเหยียบหินให้เป็นรอยให้เราเห็นได้อย่างไร ช้างตัวใหญ่ๆเหยียบไปมันก็ไม่เป็นรอยในหินนี่เป็นรอยในหิน เขาก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นคนอย่างยิ่งใหญ่มันน่าจะเป็นรอยยักษ์ แต่จริงๆนั้นน่าจะเป็นไปได้พวกนักพรต พวกดาบสฤาษีที่เพียรเพ่งทยานะเพ่งเข้มข้น จนเห็นดินนี่ เป็นโคลนก็ได้เป็นน้ำก็ได้ติดตาแล้วก็ อาศัยพลังจิตนั้นเหยียบลงไปในหินเป็นรอยเท้า เราเห็นก็สรุปเป็นรอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธเจ้าเป็นโน่นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยมา อันนี้เรื่องจิต เขาฝึกไปตั้งแต่ลมเนี่ยไป สุดท้ายสุดยอดสมาธิ ของเขาก็มาลงที่คำว่า สมาธิ จากทยานะการเพ่งอย่างเข้มข้นแล้วก็มาสู่สมาธิ สมาธิของเขานั้นหมายความว่าเพ่งให้หยุด ลมหายใจให้ตายได้ทันที แตก แข็ง ซัดเดลี่ได้ ตายทันที อันนี้เขาอาศัยเป็นเครื่องมือ ขั้นสุดท้าย เพราะเขาอาศัยฤทธิ์อาศัยเดชเพ่งใส่กัน พวกฤาษีทั้งหลาย พอมีกำลังวังชาทางจิตมากๆก็ร้อนวิชาร้อนฤทธิ์ร้อนเดชก็ออกมาแสดง ประชาชนเห็นเขาก็เรียกว่าสิทธาสิทธาผู้สำเร็จผู้สำเร็จ หลังจากนั้นองค์นู้นก็สิทธาองค์นี้ก็สิทธาก็ประลองยุทธกัน องค์หนึ่งเพ่งเป็นน้ำมาองค์หนึ่งเพ่งเป็นดินเป็นภูเขาองค์หนึ่งเพ่งเป็นไฟองค์หนึ่งเพ่งเป็นลมต่อกันไปกันมา เมื่อกำลังจิตของผู้ใดผู้หนึ่งพ่ายแพ้ ผู้นั้นกำลังจิตไม่เข้มแข็งพอก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำอันตรายให้ถึงตาย ทรมาน ก่อนจะถึงตายถูก เขาทำร้ายจนตายนี่รีบตายเสียก่อน ก่อนที่จะทรมานตรงนี้เขาเรียกว่าสมาธิ เพ่งย้อนขึ้นมาแก๊กทีเดียวเสร็จ แต่ไม่ตายนานๆเข้า เขาไม่ได้ทำให้ตายเขาเห็นอยู่อย่างนั้นเขาก็เลิกก็ค่อยออกมาใหม่ออกมาก็ไม่ตายใหม่ ทีนี้อานาปานสติของเรานั้นไม่ได้มุ่งไปจุดนั้นแต่จะทำอย่างนั้นก็มีทางเป็นไปได้เพราะว่าในสูตรต่อไปทีปะสูตรนั้น พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าเธอปรารถนา ไล่ไปตั้งแต่ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ไปถึงอรูปฌานที่ที่สี่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินกัญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ ท่านบอกว่าเธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ ส่งไปถึงโน่น หรือ เธอมีความปรารถนาว่า เราจะเห็นของสกปรกปฏิกูล จักทำสัญญาสำคัญมั่นหมายเป็นของไม่ปฏิกูล เธอก็จงทำอานาปานสติให้ดีๆของที่สวยสดงดงามต้องการจะทำให้มันกลายเป็นของสกปรกปฏิกูลเธอก็ทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ สมมติว่าไปนั่งอยู่ในที่มันสกปรกที่สุดแต่เราจัดการกับลมหายใจของเราสบาย กลายเป็นของธรรมดาไปหมดเลย มองเห็นอะไรต่ออะไรเฉย เห็นความสวยความงามทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพ่ง ดูลมหายใจเฉยปกติ ก็จะเห็นเหมือนก้อนดินก้อนหญ้าที่เรามองเห็นเนี่ยไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรน่าชัง ลมหายใจนี่ละเอียดท่านจึงบอกว่า ตรงเนี้ย ให้พากันทำให้ดีๆแต่ไม่ได้แปลไปจนจบเอาแค่นี้แล้วก็โดดไปอีกสูตรหนึ่ง โดดไปอีกสูตรหนึ่งไปสู่ทีปะสูตร ท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ท่านยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า อหัมปิสุทังภิกขเวปุเพวสัมโพธาอนัปิสัมพุทโธโพธิสโตวะ เมื่อก่อนเรายังไม่ได้ตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราก็เป็นอยู่ด้วยวิหารธรรมคือมีจิต อาศัยอยู่กับสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ